เพื่อนๆ โอ้วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูของเล่นของเรามากมายเลย อยู่ในมือของเราตัวแรกเป็นพี่ช้างน้อย พี่ช้างน้อยของเราขยับมาเลย Let's go นี่ช้างไปแล้ว เรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลยทุกคน โชโชเจ้าเต่าสี่ขานี่ เต่าสี่ขา นี่วิ่งแบบนี้ไปเลย ว้าว เรามาดูเจ้าตัวถัดไปดีกว่า buffalo นี่ Pink buffalo Let's go ไปเลย จับหางเขา ไปแล้วนะ แล้วก็เรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลยนี่ ว้าวชนพี่ King Kong ไปแล้ว โอ้โห เจ้าขาวของเรา นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของเล่นของเราอีกดีกว่านี่ม้าโพนี่ แล้วก็พาพี่ King Kong ไปเลยนะคะ โอ้ล้มไปแล้ว นี่ม้าโพนี่สุดสวยของเรา นี่ตัวถัดไปจนแม่วัว ร้องมอมอเลยนะคะนี่ โอ้สุดยอดเลย แม่วัวสีสวยมากๆเลยทุกคน ว้าวแล้วก็ตัวต่อไปเป็นพี่ไทแรนโนซอรัส นี่ Let's go โอ้โห สุดยอดเลย สัตว์ใส่ถ่านของเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค เราลาทุกคนไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย